สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่บ้านสายฝนเจียวสมบัติ นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านยานองหมู่ที่แปด ตำบลจำปาขันอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านสิพาไปปลูกขมิ้นชันครับของกลุ่ม ขมิ้นชันบ้านยานองครับขันพร้อมแล้วไปนำกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเราเราจะมา ยกร่องปลูกขมิ้นกันขมิ้นชัน ครับอุปกรณ์ก็มีไถ มีไถซิ่งครับไถลากครับไถลาก ไถลาก เพราะว่ามันจะได้ร่องไม่ลึกเกินไป ถ้าร่องลึกเกินไปเราจะทำเป็น แปลงอีกอันไม่ได้ เวลาเรา เวลามันเกิดเวลาเขามีเขาเกิดแล้ว นี่ก็จะวิธีทำก็ลากครับ ลากมาเบาๆ ครับค่อยๆลากมาให้เป็นร่อง นี่มันดินดินมันจะแข็งหน่อย ถ้าดินจะแข็งหน่อยดินมันก็จะเหนียว แล้วก็เห็ด คล้องต่อไปเลย เดี๋ยว จะมีแผนกเขาเอา พันธุ์ขมิ้นมาลงครับ ร่องลึกก็ประมาณ สิบเซนไม่ถึงครับประมาณไม่ไม่เกินสิบเซนถ้าลึกมาก ลึกมากเขาจะ ยอดเขาจะโผล่ช้า ดินดินเราจะเตรียมมาแล้วคือเราไถ ไถ ไถดะนี่ครั้งแรก แล้วก็มาปั่น มาปั่นให้มัน เราไถครั้งแรกก็ต้องไถให้ลึก เพราะว่าดินจะได้ร่วนซุย ครับดิน ดินแถวนี้จะดีหน่อยก็คือมันเป็นดินร่วน ร่วนทำให้หัวขมิ้นชันนี่ หัวใหญ่ครับ แง่งเขาใหญ่ สามสิบเซนครับ ระหว่างร่อง แล้วเวลาเวลามันมันขึ้นขึ้นขึ้นยอดเราเราเราจะเอาเอาดินขึ้นมา มากลบ มากลบ หน่อเขาอีกทีหนึ่ง ครับก่อนที่เขาจะจะแทงแทงหัว ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะเอาไอ้นี่เขาเขาเรียก ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาเรียกเอาหุ่น ครับเอาเอาหุ่นก็หมายถึงว่า มาทำ แปลงมาทำ ศัตรูของเขาอย่างเช่นพวกหญ้าทำความสะอาด แล้วก็มาขึ้นแปลงครับมากบแปลงอีกทีหนึ่ง ครับ ครับพื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งงาน ปริมาณที่ได้ก็แล้วแล้วแต่เรา แล้วแต่บางปีมัน ฝนดี ครับ ฝนดีก็ได้เยอะหน่อย ครั้งที่แล้วเราก็ได้ประมาณ เจ็ดร้อยกิโลครับเจ็ดร้อยกิโลก็ ตกอยู่ประมาณกิโลละสามสิบกว่าบาท แปลงที่เราทำอยู่นะครับ มันมันจะแตกต่างบางแปลงก็ไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นดิน ถ้าเป็นดินทรายนะครับเราเราจะใส่ปุ๋ยคอก แล้วก็รองด้วยแกลบ แกลบดำหรือแกลบดิบก็ได้ ครับเพื่อให้ดินเขาร่วนซุย แล้วก็มีมีปุ๋ยอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าถ้าจะใส่ปุ๋ยรองพื้นก็สูตรสูตรเสมอก็คือสูตรสิบห้า ครับถ้าเป็น ถ้าเป็นดินเหนียวนี่จะจะทำยากหน่อย ถ้าเป็นดินเหนียว ถ้าเป็นดินเหนียวเราก็ต้องเพิ่มปุ๋ยคอกเข้าไป ปุ๋ยคอกนี่ ถ้าเป็นหนึ่งงานอย่างนี้เราก็ใช้ประมาณ ประมาณห้าร้อยกิโลครับ ในการบำรุง การให้น้ำการการให้น้ำ ช่วงถ้าเราปลูกส่วนมากเขาปลูกขมิ้นเขาจะปลูกช่วง เอ่อเดือนเมษา หลังเดือนเมษามาเดือนมิถุนาครับมิถุนานี่ ฝนถ้าฝนถ้าฝนมันไม่ทิ้งช่วงเหมือนทุกปีที่ผ่านมาเราก็ไม่ต้องให้น้ำ เราจะไปให้น้ำในช่วง ประมาณหลังมกรา เพราะว่าอายุของขมิ้นชันเนี่ยมันก็อยู่อยู่ที่ แปดเก้าเดือนถึงจะเก็บผลผลิตได้ ถึงจะมีสารอะไรสำคัญที่ทางการแพทย์เขาต้องการ อุปกรณ์อย่างเช่นพวกรถไถ มาทำครับ เราก็จะใช้พวกอันนี้หรือเราไม่มี ไถซิ่งแบบนี้นี่เราก็ใช้ ใช้จอบ ใช้เสียมขุดเป็นหลุมก็ได้ครับ ใช้จอบขุดเป็นเสียมเพราะว่า ตัวนี้นี่เวลาทำแปลงเวลากบ กบเอ่อกบหน่อเขาอีกทีหนึ่งเราก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวกัน กบกบให้มันให้มันเข้าไปหาหน่อมัน ครับตัวเดียวกัน ขมิ้นชันมันจะมี มันจะมีแง่ง แล้วก็มี อะไรนะ มีต้น พันธุ์เขาอีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นแง่งเราสามารถที่จะหักออกแล้วก็วางเขาก็จะเกิดเหมือนกัน ถ้าเป็นเง่าเขาเขาเรียกเง่า ถ้าเป็นเง่าแบบนี้นี่ มันจะได้ผลผลิตดีเพราะว่า ว่ามันจะ มันจะแตกออกมาอีก มันจะแตกออกมาอีกบริเวณนี้ มันจะแตกเราถ้าเวลาเราปลูกเราให้ให้เราเอา เอาต้นเขาขึ้น แต่ถ้าเป็นเป็นแง่งนี่เราวางเลย ครับวางแบบนี้เลยถ้าเป็นแง่งครับวางเลยวางเลยแต่ถ้าเป็นเง่าให้ให้ หันไอ้ตรงที่เรา ให้หันหันหัวเขาขึ้น ครับหันต้นเขาขึ้น ครับมานี่เราก็วางวางอย่างนี้เลย อันนี้ก็แบ่งออกได้ครับถ้ามันมีสองอันเราก็แบ่งออก ก็ได้ ได้เหมือนกัน ระยะห่าง ระยะห่างก็ประมาณ ประมาณสิบห้าเซน สิบห้าเซนระยะห่าง ระยะระยะห่างขนาดนี้นะครับระยะห่างตามตามแนว ครับเราก็ใส่แต่ก็ ไม่ต้อง และระยะห่างแปลงนี่ สามสิบประมาณสามสิบเซนสามสิบถึงสี่สิบห้าเซน ระยะห่างแถวนี่ ประมาณสิบห้าเซนครับสิบ สิบห้าเซนประมาณนี้สามสิบเซนสี่สิบห้าเซน เอาเอาเข้ามาอีกก็ได้ ครับก็จะวางไว้แบบนี้เลยแล้วก็ดินกบ กบ กบแล้วก็จะเอาฟางมากบอีกทีหนึ่ง เอาฟางมากบอีกทีหนึ่ง
น้ำมัน
เอามาอยู่ ขมิ้นชันที่เราปลูกนะครับเราจะ ส่งที่ โรงงานผลิตยาสมุนไพรของ โรงพยาบาล อำเภอสุวรรณภูมิครับ เพราะว่าเขาเอาไปผลิตเป็น ยาสมุนไพรเพื่อ รักษาโรคที่ผลิต ที่ขมิ้นชันเราปลูกเขาจะเอาพวกที่เป็นสารเคอร์คิวมินอยด์ อะไรประมาณนี้ครับ แปลงที่เราปลูกนะครับก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลนี่ เราต้องตรวจผ่าน จาก กรมการเกษตรก่อนนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อจะได้รองรับเป็น เป็นแปลง พี พี เอ แปลงที่เราปลูกนะครับ เราจะต้องได้รับการ รับรองจาก กรมการเกษตรนะครับเกี่ยวกับแปลง พี เอ พี นะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลเขาจะเอามาตรฐาน แปลงของพวกเรานี่ ที่ผ่านนะครับที่ผ่านการตรวจตรวจแล้วนี่ ได้รับ พี เอ พี เนี่ย นะครับได้รับการรับรองว่าเราไม่ใช้สารเคมีหรือไม่มีสารเคมีตกค้าง นะครับมันถึงจะ โรงพยาบาลถึงจะรับซื้อ ในส่วนที่แปลงอื่นๆ ที่ไม่ได้ตรวจ ทางโรงพยาบาลก็จะไม่รับซื้อ นะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานของการผลิตยาสมุนไพร นะครับ เออ ราคาของขมิ้นชันก็จะขึ้นอยู่กับสารสำคัญที่หลังที่ทางโรงพยาบาลเขากำหนดไว้ คือสารเคอร์มินอยด์ ถ้ามีปริมาณมากมันก็จะได้ราคาดีเหมือน เหมือนเหมือน เหมือนขมิ้นชันเรามีคุณภาพ แล้วก็ผ่าน การรับรองนะครับแปลงด้วย เราเราเก็บเสร็จนะครับ เราจะต้องส่งตรวจการตรวจหาสารเคอร์มินอยด์นี่ โรงพยาบาลจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายเอง นะครับโดยที่ แปลงของเราตรวจแค่ พี เอ พี นะครับ เฉยๆนะครับ การตรวจหาสารสำคัญ ก็มันก็จะขึ้นอยู่กับราคาของเขาด้วย นะครับถ้าได้สารสำคัญเยอะก็จะได้ราคาดี นะครับ แต่ก็ ส่งไปปีที่แล้วนี่ ก็ ทางโรงพยาบาลบอกว่าได้สารสำคัญ ดีอยู่
รู้สึกจั่งใดครับ ที่ขมิ้นชันที่เราปลูกนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นยารักษาโรคของคนร้อยเอ็ดครับผม
เอ่อ ที่แรกนะครับไม่ไม่ไม่คิดว่าจะปลูก ขมิ้นชันเพราะว่าไม่ได้ให้ความสนใจเลย เอ่อมี มีวันหนึ่งครับคุณแม่ไปโรงพยาบาล คุณแม่ไปโรงพยาบาลก็เลย ได้รับยามาครับ คุณแม่ของผมเองนะครับ ได้รับยามาหนึ่งในยาหนึ่งในยาที่มีที่แกเอามาด้วยเป็น ขมิ้นชันแคปซูล นะครับซึ่ง ตอนนั้นผมก็ตั้งใจว่าจะ ปลูกไม่เยอะนะครับพอพอพอเห็นยาที่คุณแม่ได้รับมาก็ก็รู้สึกว่าเรา เราทำแล้วมันได้ประโยชน์กับเราด้วยแล้วก็ได้ ประโยชน์กับครอบครัวด้วยนะมีรายได้ด้วย แล้วก็ประโยชน์นั้นก็จะกลับมาหาหาเราอีกด้วย เพราะฉะนั้นการ ปลูกขมิ้นชันนะครับ ก็เลยจะใส่ใจเป็นพิเศษ ในเรื่องการใช้สารเคมีหรือว่า การดูแลรักษานะครับเพราะว่าประโยชน์ที่จะได้รับโดยตรงแล้วก็จะอยู่ที่ ที่เราที่เราเองนะครับเป็นเป็นผู้ได้รับประโยชน์ โรงพยาบาล ก็เป็นผู้ประสานให้แล้วก็เป็นผู้ผลิต ให้เป็นแคปซูลให้เป็นยาที่จะรักษาเราแค่นั้นนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือ เราทำเองใช้เองครับผลก็จะกลับมาหาเราอีกได้ทั้ง รายได้เข้าครอบครัวได้ทั้ง ประโยชน์จากสินค้าที่เราขาย ได้กลับมาหาเราอีกเหมือนเหมือนเหมือนขมิ้นชันที่ที่ที่เราปลูกครับ
ซุมื้อนี้บ้านยานองคนปลูกหลายบ่ครับ แล้วก็เกิดปัญหาอิหยังแหน่ครับในการปลูกชาวบ้าน
ในการปลูก ขมิ้นชันครั้งแรกนะครับ ทีแรกว่าจะ เราจะให้ปลูกกันหลายๆคนเพื่อจะได้ผลผลิตส่งโรงพยาบาลได้เยอะๆชาวบ้านแต่ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อนะครับว่า ว่าจะสามารถขายได้ แล้วก็ยังไม่เห็นประโยชน์ของขมิ้นชัน เห็น เพียงแค่ เอามาทำอาหาร เพราะว่าแถวแถวบ้านเรานี่ขมิ้นชันนี่ยัง ยังไม่นิยมเอามาประกอบอาหารแล้วมามา มาทำในกิจการอื่น แต่พอโรงพยาบาลเข้ามาส่งเสริมนะครับ ก็จะมีคนปลูก ปลูกปลูกเพิ่มขึ้นแต่แต่ไม่เยอะ พอมาถึงปีนี้นะครับ ผมได้ทำให้เห็นทำได้ทำให้เกษตรกร ที่อยู่ข้างๆนะครับได้เห็น แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมมาจาก การทำนาอย่างเดียว ก็จะเปลี่ยนมา ทำนาแบบผสมผสาน หน้านาเราก็จะทำนาหน้าแล้งเราก็จะ ปลูกขมิ้นชันหรือพืชอื่น เพื่อเป็นการเสริมรายได้ ของชุมชนแล้วก็ของครอบครัว ครับปีนี้ปีนี้มี คนปลูกเพิ่มขึ้นหลายหลายท่านครับหลายคนเกษตรกรหลายคน คาดว่าปีนี้ผลผลิตเราน่าจะ ให้โรงพยาบาลเพียงพอเพราะว่าปีที่แล้ว โรงพยาบาลต้องการสามตันหาให้ไม่ได้ ทำให้ไม่ได้ครับ ก็เลยก็เลยปีนี้ก็เลยบอกว่า จะจะทำให้โรงพยาบาล สุวรรณภูมินี่ได้เยอะๆครับ
ครับ เว้าให้ฟังแหน่ว่า เกษตรกรปลูก
ครับเกษตรกรที่ ปลูกขมิ้นชันเหมือนกันนี่หรือปลูกพืชสมุนไพรที่อยู่ ในอำเภอสุวรรณภูมินะตอนนี้เราก็รวมกลุ่มกัน นะครับพูดคุยแล้วก็ ปรึกษาหาแนวทางแล้วก็ การ การปลูก การปลูกขมิ้นชันจะให้ได้ผลผลิตยังไง นะครับแล้วก็พืชสมุนไพรอย่างอื่น นอกเหนือจากขมิ้นชันมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมบ้าง เราจะ ให้ความรู้ซึ่งกันและกันซึ่ง ปัจจุบันเราจะใช้โครงการ ร่วมกับโรงพยาบาลสุวรรณภูมิว่าสุวรรณภูมิเฮิร์บ เมืองเมืองสมุนไพร นะครับ ในในการ เริ่มต้น ของโรงพยาบาลก็คือ อยากจะทำให้อำเภอสุวรรณภูมิเป็น โมเดลนะครับเป็นต้นแบบของเมืองสมุนไพรครับ ไปว่างไหนแล้วกัน <laughs> ตะกี้ก็ บ่คือว่ามันสิ เอามาท่านมีประสบการณ์ในการปลูกครับตะกี้สมัยตะกี้ ถ้ามาปีแรกปลูกนี่ ปีแรกปลูกเสือว่าบ่ได้ผลผลิต จักหน่อยเลย อยากอายโรงพยาบาลครับว่าสิบ่ปลูกอีกเด้ เพราะว่ามัน มันบ่เกิดนะ ดินแปลงนี่นะครับแปลงเก่านี่แหละครับที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่แหละ คือเราบ่ทันมีประสบการณ์ในการปลูกครับ ปลูกปีแรกนี่บ่ได้ยกร่องบ่ได้อันนี้ เพราะว่าปีที่สองอยากเฮ็ดให้เพิ่นนะครับตามความตั้งใจของเจ้าของที่ว่า เห็นแม่เพิ่นไปเอายามาจากโรงพยาบาลเป็นยาสมุนไพรนี่ ก็เลยมาทดลองอีกบาทนี่ลงทุนหลายบาท ลงลงพอลงทุนหลายความคาดหวังก็เลยหลายครับ มันก็เลยคิดว่าสิได้หลาย แต่ก็มาพลาดอีกครับก็คือเฮาลงทุนไปหลาย โดยที่เฮาทำทำเกิน เกินความสามารถของเจ้าของใส่ ใส่เงินใส่งบประมาณไปหลายบาทซื้อ นะครับ ในการใส่รถไถแน่ใส่ คนปลูกแน่จ้างเขาแน่จังซี่ มันก็เลยให้เฮาลงทุนไปหลายก็เลยให้ ความคาดหวังหลายกลับมา ก็บ่ได้ตามเป้าคือเก่าครับ อันนี้นี่มาคิดมึงแล้วครับการ อย่างเช่นการทำแปลงครับนี่เดี๋ยว แรกนี่ผมใส่รถครับ ใส่รถทำแปลงครับใส่รถยกร่องอย่างดีพุ่นละ อย่างสวยงามเลย แต่ว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองครับ เป็นการสิ้นเปลืองสู่เฮาใส่กำลังนี่ครับ กำลังในการทำตัวนี้ก็เอารถไถครับไถช่วงแรกแล้วก็มาปั่น นะครับ มาปั่นให้มันละเอียดเพื่อจะได้ปลูกขมิ้นง่ายๆ อันนี้ก็ลงทุนที่นี่ลงทุนมาหลาย ที่เอา กำลัง กำลังกลุ่มกำลังครอบครัว มาซอยกันปลูกครับเดี๋ยวซอยกันดูแล